ที่จังหวัดสงขลานะคะได้มีการอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานค่ะนำไปทอดกฐินโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาค่ะร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานโดยมีนายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่ม บี เจ ซี Big C เป็นผู้อัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานพร้อมด้วยคณะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเข้าร่วม สำหรับวัดชัยมงคลพระอารามหลวงเป็นวัดราชมาแต่เดิมค่ะตั้งแต่รัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งชื่อเดิมของวัดออกโดยบริบูรณ์ค่ะว่าวัดชัยมงคลพระอารามหลวงตามคตินิยมการออกนามพระอารามหลวงชนิดสามัญปัจจุบันมีพระเทพสุธรรมยานหรือชะแล่มเขมปัญโยเป็นเจ้าอาวาสค่ะ